สวัสดีครับผม วันนี้มาพบมาพ้อกับผมครับ ช่องนายฮ้อยเงินร้อยครับผม อ่าสิมาเปิดราคางัวนะครับผม มือใหม่นะครับ มือใหม่หัดเล่นหัดถ่ายครับหัดถ่าย ให้พี่น้องรับชมนะครับ ดีบ่ดีมักบ่มักก็ซอยกดไลค์กด ติดตามให้แหน่เด้อ นี่ครับต่อหน้าพี่น้องนะครับ เป็นงัวแม่ลูกนะครับ แม่ท้องได้ละห้าเดือนครับ เบิ่งแม่เพิ่นซะก่อนเด้อพี่น้อง จั่งเบิ่งลูกเพิ่น ท้องสี่เดือนกว่าเกือบจะเข้าห้าเดือนครับ สูงร้อยยี่สิบสองบวกลบครับผม ร้อยยี่สิบสองบวกลบ ครับแม่เพิ่นนะครับตัวย่างเนี่ยบ่แม่นเด้อลูกเพิ่น นี่ครับ แม่เพิ่นเป็นงัวได้ลูกมาละสองตัวครับท้องแล้วนะครับ ห้าเดือนครับ รับประกัน ตำหนิถกถอนดอกด่าง ถกถอนดอกด่าง ข้างสุดข้างหลอดครับ ครับแม่เพิ่น นี่ นมติ่งหน่อยหนึงได้อพี่น้องเด้อครับให้เบิ่งให้ชมครับ มันว่านมติ่งแล้วมันติดกับนมหัวใหญ่มันจะเกิดอย่างนมติ่งอะไรไป ครับเบิ่งครับเบิ่งได้อพี่น้องเด้อ ครับ นี่ครับแม่เพิ่นครับร้อยยี่สิบสองบวกลบท้องสี่เดือนกว่าครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบัด เบิ่งลูกเพิ่นนะครับสิเบิ่งนี่นี่นี่ลูกเพิ่นแม่นี่ ครับ ได้หกเดือนแล้วครับ หกเดือนครับเบิ่งได้พี่น้องนะ ลุกขึ้นนะครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ไอ้สิเชื่อว่าแม่กับลูกนี่ แทบสิบ่อยากเชื่อแล้วคันมื้อนี้กินนมกัน แทบสิบ่อยากเชื่อว่า ถ้าบ่เห็นกินนมว่าบ่แม่นแม่แม่นลูกกันพุ่นล่ะไป ลูกสูงประมาณร้อยสิบห้าครับ <coughs> โอ้มาปานซุ้มให้ใส่กันทั้งบัด เปิดตัวอย่างอลังการ ครับลูกเพิ่น ลูกเพิ่นครับได้หกเดือนครับหกเดือนกว่าๆกับแม่ครับ ลูกบ่มีตำหนิครับนมคือสิสีนะ นมสีดอกครับ หกเดือนกว่าครับหนา แดงหนังดำ แดงหนังดำครับลูกเพิ่น ผมว่า มันปานบ่แม่นลูกมันแม่กันพุ่นเด้นี่ เบิ่งแม่กับลูกติล่ะ ปานบ่แม่นลูกมันแม่พุ่นเด้ งัวแม่ลูกคู่นี่เปิดอยู่ราคา สองหมื่นห้าพันห้านะครับ แม่รับประกันท้อง สี่เดือนกว่าสิเข้าห้าเดือน สมกับพ่อตัวเก่าเพิ่นนี่ล่ะพ่อบ้านๆนะครับ สมพ่อพันโตครับพ่อพันโต ตัวละเจ็ดร้อยครับนี่ล่ะงัวลูกงัวตัวละเจ็ดร้อย ซ้ำเนี่ยตอนนี้ก็ท้องอยู่กับพ่อเก่าเพิ่นนี้ครับ ท้องอยู่สี่เดือนกว่าสิเข้าห้าเดือนครับ มักละโทเด้อพี่น้องเด้อ มักละโท ศูนย์เก้าสาม ห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดครับ ศูนย์เก้าสามห้าห้าสามหกสี่หกเจ็ดนี่แหละครับ เบิ่งเลยนะครับลูกเพิ่นโอ้ คักหลาย อยู่ประมาณร้อยสิบห้าบวกลบเด้อครับเด้อลูกเพิ่นนี่ นะ อีหลี นะ พู้นน่ะเบิ่งทางใดท้ายดิครับเงาหาง เบิ่งเงาดากกับท้าย แม่เพิ่นก็สูงประมาณร้อยยี่สิบสองบวกลบครับ นะครับเบิ่ง งัวราคาคู่นี่เปิดอยู่สองหมื่นห้าพันห้าเด้อครับเด้อ ฟ้าวโทรนะครับฟ้าวโทร ฟ้าวโทรครับ เอาครับฝากนำเด้อครับช่องใหม่ครับช่องนายฮ้อยเงินร้อย ฝากกดติดตามด้วยครับกดไลค์กดติดตามให้ครับ กดไลค์กดติดตามให้แหน่ กดไลค์กดติดตามให้แหน่ รับประกันตำหนิขาถกขาถอนหางดอกหางด่างข้างสุดข้างหลอดให้ สิบสี่มื้อครับภายในสิบสี่มื้อ ถ้ามีตำหนิหยังยินดี คืนเงินเอางัวคืนทุกกรณีครับผม เสียค่ารถเอาเองพร้อม ครับฝากนี้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ เอาครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม